สวัสดีเจ้า น้องจีจีเจ้า วันนี้น้องจีจีนะคะจะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ไปซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ก็ก่อนนอนนะคะ วันนี้ก็เป็นซิวเนอหน้าก็บ่ค่อยได้นอนทำงานมอเตอร์โชว์อยู่พัทยานะคะ ก็หน้ามันก็อิดเนาะบ่ว่าก็นอนตีห้าตื่นแปดโมงเจ้าเนาะก็น้องน้องน้องจีก็ใจตัวนี้นะคะบ่ฮู้ว่าครีมอะหยังเนาะก็พอกไว้วันนี้เนาะก็เปิ้นจื่อว่าครีมมาร์กหน้าผสมทองคำเนาะเออก็น้องโนใจอะหยัง
สวัสดีจ้า น้องโน้ตจ้าอ่านี่ล่ะ อันนี้ล่ะ <laughs> ก็คืออันนี้เนาะ
อิหยังน่ะ
นี่ล่ะก็ยี่สิบบาท
อันนี้ก็สามสิบเก้าบาทนะเจ้าสามสิบเก้าบาทวันนี้ก็เฮาสาวเหนือนะเจ้าก็
สาวอีสานจ้า
ก็ อุ้ย <laughs> ก็ยังมาหายตกใจกันเนาะ
ยังตื่นตื่นกันอยู่
ก็ <laughs> ไผ่นะคะ อยากอยากจะฮื้อหน้าบ่มีสิวเซียนนะคะทะลกทะลกเลยอะ
แม่นจ้ะ อันนี้ก็สิเลิกออกโลด ซิวก็สิรุดเม็ดอีหยังก็สิรุดออกเบิดเลย
เออ เฮากำลังมีความคิดจังไรจังไรกันอยู่เนาะว่า <laughs> ก็ถ้าเอาตัวนี้เนาะไปทาตัวนี้เนาะไปทาน้องน้องน้องสาวเนาะแล้วก็ทะลกเนาะมันก็คงจะมัน
มันก็จะคือแม็กคนนั่นล่ะ
มันจะ มันจะรุดก่อนเนาะก็วันหลังเขาจะมาทดสอบก่อนแล้วเขาจะเขาจะมาบอกให้ฟังเนาะ
อันนี้มันสิเป็นเหนียวเหนียวๆเนาะ แล้วก็ทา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 แล้วก็รอมันแห้งก่อน แล้วก็จังดึงออกเนาะ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปลองโอ้ยคนเหนือก็ไปอู้อีสานตัวเห็นละอุ้ยพอแล้วเนาะก็จะได้ก็ไผอยากงามก็ลองไปซื้อพอนอผลิตภัณฑ์เซเว่น
เบิ่ง อันนี้จักบาทจ้ะ
สามสิบเก้าบาทเจ้า
อันนี้ยี่สิบบาทลองเบิ่งเด้อจ้ะ
เจ้าก็น้องจีจีก็จะไปหลอกหน้าก่อนเนอไปล้างหน้า ไปหลอกหน้าไปล้างหน้า แล้วก็ไปนอนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มื้ออื่นพ้อกันจ้า